สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของมาครบสองตัวบนนะคะ งวดที่แล้วมันหลุดนะคะ มันออกสองห้าสองแต่แอดก็บอกว่างวดงวดที่แล้วนะคะแอดบอกว่ามันอาจจะหลุด เพราะว่ามันไม่ชนตัวเด่นแอดนะ งวดนี้แอดว่ามันน่าจะเข้านะคะแอดก็เลยกลับมานำเสนอใหม่เนาะ อ่ะก่อนจะมาดูครบสองตัวบนนะคะมาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะการคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel เอามาดูนะคะตั้งแต่งวดแรกเนาะ งวดแรกที่ออก ห้าหกสามนะคะงวดนี้มาสองตัวนะคะ เอาขออภัยมาสามตัวเนาะ หก สามนะคะแล้วก็มีเลขห้าหลักร้อยมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นงวดแรก ออก ห้าหกสาม เอามาดูงวดที่สองนะคะงวดที่สอง ออกหก แปดเจ็ดนะคะเข้าสามตัวออกเข้าสองตัวนะคะ เข้าที่เลขแปดกับเลขเจ็ดนะคะ งวดที่สามนะคะได้สองสามสี่หกเจ็ดแปด ออกสองสองเจ็ด เข้าสองตัวนะคะแต่ว่ามาสามหลัก มันมีเบิ้ลหน้าเนาะ เอามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ได้ที่แปดเก้าศูนย์สองสามสี่นะคะ ออกสามแปดแปดนะคะเบิ้ลท้ายเนาะ เอามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าได้เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าออกสามศูนย์เก้านะคะ ก็เข้าสามตัวเนาะ งวดที่หกนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหก ออกสามห้าสองนะคะ เข้าที่เลขห้ากับหลัก หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ งวดที่เจ็ดนะคะ ได้แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่ออกสามเก้าสองนะคะ เข้าสามหลัก งวดที่แปดนะคะ ได้สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ ออกสองสี่หกนะคะ เข้าสองหลักนะคะ งวดนี้ งวดที่เก้านะคะ ได้สองสามสี่หก แปด หกเจ็ดแปดนะคะ สองสามสี่หกเจ็ดแปดนะคะ ออกสามสองสี่ เรียงหน้ากระดานกันเลยเนาะชุดนี้เข้าสามตัวแรกเลยนะคะ เอามาดูงวดที่สิบนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหก ออกแปดห้าสอง งวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ออกแปดหกห้านะคะ เข้าสามตัวน้องงวดนี้แปดหกห้า งวดที่สิบสองนะคะ ได้หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดนะคะ ออกสามห้าหก มาดูงวดที่สิบสามนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกออกหกสี่หกนะคะ งวดที่สิบสี่นะคะ ได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าออกเก้าเจ็ดแปดนะคะ แอดระบายเลขเก้าด้วยเนาะ เอามาดูงวดที่สิบห้านะคะ ได้ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่หกเก้าหกนะคะ เข้าเลขหกกับเลขเก้าเนาะ มาสามจังหวะนะคะ เอามาดูงวดที่สิบหกนะคะ ได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามออกแปดเก้าแปดนะคะ เป็นเลขหามเนาะแปดเก้าแปด เอามาดูงวดที่สิบเจ็ดนะคะ ได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าออกหนึ่งสี่ห้านะคะ เข้าที่เลขสี่กับเลขห้าเนาะ เอามาดูงวดที่สิบแปดนี้หลุดนะคะ ออกสองห้าสอง งวดนี้ที่แอดบอกว่ามันจะหลุด มันอาจจะหลุด มันก็หลุดจริงๆนะคะ แต่งวดนี้ งวดที่จะถึงนี้แอดว่ามันน่าจะเข้านะคะ เพราะว่ามันชนตัวเด่นแอด ถ้าจับเนาะ ถ้าจับคู่กันนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้ดูเนาะ สองสาม สองสี่ แล้วก็ สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด แล้วก็เป็น หกเจ็ด หกแปด นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น เจ็ดแปด เนาะ ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าชุด อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้เนาะ ผลรางวัลนะคะ มันอยู่ที่ สี่หกหนึ่งเนาะ สามตัวหน้า หกตัวสอง ห้าสองนะคะ อันนี้ไม่ชัด แล้วก็สองสอง หก ห้าห้ากับ สามแปดเก้า หนึ่งสามเจ็ดกับ เก้า เก้าห้านะคะ วิธีการคำนวณใช้หลักแสน คูณกันสองครั้ง หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะคะ คูณกันสามครั้ง ได้แปด ได้แปด แล้วก็บวกด้วยสิบบนก็คือเลขห้า สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหน่วยล่างคูณสอง ได้สี่ ก็เป็นยี่สิบห้านะคะ เขียนตรงนี้ แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งกับหน่วยครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสี่บวก สามสิบเอ็ด สามสิบหก แล้วก็ร้อยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สองนะคะ สามสิบเอ็ด สามสิบหก สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสี่สิบแปด แล้วก็ร้อยครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สาม สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกเจ็ด ได้ห้าสิบหก ห้าสิบหก บวกเก้า ได้หกสิบห้า หกสิบห้าบวกเจ็ดคงที่ ได้เจ็ดสิบสองนะคะ ตรงนี้ได้เจ็ดสิบสอง เท่ากับแอดเขียนตรงนี้นะคะ เจ็ดสิบสองใช้แต่ตัวหลังเนาะ ก็คือเลขสอง สองก็คือบวกตรงนี้นะคะ สองบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยสอง ก็จะเป็นสอง สี่ หก เจ็ดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ทีนี้ แอดก็ได้ตัวเดิมนะคะ ตัวเด่นก็คือเลขสาม ถ้าหลุดไปแต้มหนึ่ง งวดที่แล้วก็ได้สามนะคะ มันมาสอง หลุดไปแต้มหนึ่ง ถ้าสามตัวกลางสามก็จะมีสองกับสี่นะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นที่มีสาม มีสอง มีสี่นะคะ สาม เจ็ด เดี๋ยวต้องเอาแต้มก่อนเนาะ ถ้าแต้ม สี่ ห้า หก เจ็ด แต้มแอดขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ แต้มงวดที่แล้วเข้านะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดนี้ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต้มห้าตัว แต้มแปดเนาะ ถ้ามีสอง ตรงนี้ แต้มเก้าหลุด แต้มศูนย์หลุด แต้มหนึ่งหลุด แต้มเจ็ดเข้า แต้มศูนย์ แต้มหนึ่งไม่มี แต้มสอง ถ้าระหว่างกลางสาม ตัวเด่นคือเลขสามนะคะ แอดบวก บวกลบหนึ่งแต้มก็คือสองกับสี่นะคะ มันก็จะได้ตัวเด่นแค่ แต้มห้า แต้มหก แต้มแปด สาม เจ็ด แต้มเก้าหลุด แต้มสอง สี่ แปด มันเด่นที่เลขสามถ้าบวกลบก็คือสอง กับสี่ บวกลบหนึ่งแต้มนะคะ เอามาดูสูตรเด่นบนของงวดที่แล้วแอดเทียบ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้แอดก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะสูตรนี้ ได้สอง ไปเน้นเลขสามมาเลขสองนะคะงวดนี้ เข้าที่เลขสอง ออกสองห้าสองนะคะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะเป็นเลขหาม ถ้าเป็นเลขหามก็มีสิทธิ์เบิ้ล งวดนี้ เอามาดูงวดนี้เนาะวิธีการคำนวณนะคะงวดที่ยี่สิบสาม สองตัวล่างคือสองสองเนาะ กับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือหกห้าห้านะ ใช่ไหมหกห้าห้า กับ สามแปดเก้านะคะสามแปดเก้า เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวแอดขยายให้ก็ได้ น่าจะได้แล้วเนาะ ใช้หลักสิบ ล่างแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองก็ได้ศูนย์ได้สิบสองนะคะ สิบสองแล้วก็ร้อยครั้งที่สามก็คือ ร้อยครั้งที่สองขออภัยร้อยครั้งที่สองคูณด้วยสามก็ได้เก้าเนาะ สิบสองได้ยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ดเอาแต่ตัวหลังนะคะ คือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกไปอีกแปดก็คือเก้า บวกไปหนึ่งก็คือเลขศูนย์ น่าจะหลุดนะงวดเนี้ยเพราะส่วนใหญ่แอดถ้าเลยยี่สิบแอดจะไม่ไม่ค่อยเอาเป็นชุดเด่นนะคะแล้วมันไม่ตรง มันไม่ตรงตัวเด่นแอดนะแอดว่าน่าจะหลุดนะงวดเนี้ย น่าจะเป็นสูตรนี้ที่มา ถ้าเด่นแต้มเนาะ มันก็จะมีตัวเบิ้ลนะคะมีมีสิทธิ์มาเบิ้ลได้นะคะอย่างเช่นตัวที่ เบิ้ลนะคะ ก็มี สองสองแล้วก็ สามสาม สี่สี่ เพราะว่าเด่นสามเนาะถ้านับบวกลบไปหนึ่งแต้มก็มีสองกับสี่ แต้มได้หมดเลยนะคะแต้มสี่ แต้มหก แต้มแปด หรืองวดนี้จะมาแต้มคู่ ถ้าแต้มคู่แต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มหก อืม เอ ถ้าเด่นบน เด่นบน เด่นบน แป๊บหนึ่งนะคะ เสียเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดหาชุดเด่นบนก่อน สาม สี่ แต้มเจ็ด สี่สี่ แต้มแปด สามสาม เด่นสามรองสี่นะคะ งวดนี้น่าจะมีแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าแอดจะเลือกตัวเด่นถูกนะ เดี๋ยวแอดขอไปไล่ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวแอดจะกลับมาให้มาสรุปให้เนาะว่าตัวเด่นตัวไหนแน่ๆเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ยาวมากแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดย่อนิดนึงนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ